สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ เราไม่ได้มาส่งรถนะครับ วันนี้เราจะมาพามาเที่ยวนะฮะวันนี้ ไหนๆก็อากาศเมืองไทยมันร้อนละ เราจะพามาเที่ยวที่ที่หนึ่งนะครับ ที่อำเภอฝางนะครับ อยู่ที่บ้านลานนะครับ ซอยสิบนะครับเขาเรียกว่าเป็นแก่งน้ำมาวนะครับ ที่นี่นะครับเป็นแหล่งนะ รวมของคนที่ร้อนนะฮะมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่อากาศดีนะครับน้ำเย็นนะครับ
สำหรับพ่อเฒ่าแม่แก่นะครับที่มาแอว
น้ำจะไหลแรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวเชิญครับ
ร้านล่องแก่งลำน้ำมาวเนาะก็จะปี้กันบอกของ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านล่องแก่งลำน้ำมาวนะครับ ที่ บ้านลานนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับผม บรรยากาศต่างๆนะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับไก่ปิ้งกุ้งเต้นซอยจุนะฮะ ปลาเผาต่างๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ <laughs> เอ่อร้านอาหารหลากหลายอย่างเลยนะครับ ไปดูข้างหน้ากันครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มแต่ละซุ้มนะครับ ก็จะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะฮะสุขสันต์เฮฮาปาร์ตี้นะครับวันสงกรานต์นะครับ บรรยากาศกว้างขวางนะครับร่มรื่นเย็นสบายนะครับไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้ผมไปอยู่ที่ ล่องแก่งลำน้ำมาวนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่บ้านลานซอยสิบนะครับ ท่านไหนอยากพาลูกหลานมาเล่นน้ำวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันที่อากาศร้อนๆนะครับลองมาสัมผัสบรรยากาศตรงนี้ได้นะครับผม บรรยากาศสวยมากแล้วก็เย็นด้วยนะครับร่มรื่นด้วยเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับลองไปดูข้ามฝั่งกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นสวยแค่ไหนนะครับผมพาไปดูนะครับ อันนี้ผมจะขึ้นสะพานแล้วนะครับ นี่ สังเกตข้างหลังนะครับ บรรยากาศข้างหลังนะ สวยมากเลยนะ หรือว่าด้านนี้ด้านนี้จะเป็นฝั่งที่เขาเล่นน้ำกันนะครับใครมีลูกหลานห่วงยางเล่นได้นะครับ บรรยากาศดีครับสวย โอเคไปลุยด้วยกันเลยนะครับ บรรยากาศนะครับสนุกสนานเลยนะฮะ น้ำไหลแรงมากครับ
เดี๋ยวระวังเรือด้วยนะครับถ้าถ้าเรือจะลงครับ
มาพามาดูกันอีกรอบนะครับ อันนี้เขาจะ มีเป็นล่องแก่งด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค น้ำลึกทีเดียวเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศก็เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันนะครับ นี่คือซุ้มอาหาร อันนี้บรรยากาศด้านล่างของ ฝายนะครับ เกตดูครับ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ตอนนี้เรามาลงน้ำกันละ น้ำลึกประมาณ ประมาณขานะครับ น้ำเย็นมากครับตอนนี้ เอาลูกหลานมาเล่นได้นะครับ ไปลุยเลยครับ แต่ละซุ้มสนุกสนานกันนะครับ เดินเข้ามา ตรงที่เขาปล่อยแพ กันนะครับ ก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่อยากแนะนำครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะ มาเที่ยวนะครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับช่วงสงกรานต์หน้าร้อนซัมเมอร์นะครับ ก็แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับที่ ลำน้ำมาวนะครับ บ้านลานนะครับตำบลม้วนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวตามติดติดกันไปนะครับผมอ่าเราจะไม่แค่ รีวิวรถอย่างเดียวเราก็จะมีเอ่อนอกรอบนะฮะไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผม วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปเล่นน้ำก่อนครับ สวัสดีครับ